สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดหรือว่าใบชาบายวันนะคะ อันนี้ค่ะ ผลพันธุ์การดื่มชาของวันนะคะ ดื่มน้ำชานะคะ อันนี้คือผลพันธุ์การดื่มน้ำชาบายวันนะคะ พี่น้อง การดื่มน้ำชาบายวันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำชาบายวันนะคะ ของวัน แบรนด์ของวันเองนะคะ น้ำชาบายวันนะคะ มันจะดักจับเซลลูไลท์ส่วนเกินนะคะ นี่คือเซลลูไลท์ส่วนเกินไม่มีนะคะ จะดักจับเซลลูไลท์ส่วนเกินของเรานะคะ พี่น้อง นี่คือ ใบชาบายวันนะคะ กางเกงหลวมเลยพี่น้อง กางเกงหลวม หลวมเลยค่ะพี่น้องกางเกงหลวมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มันกินซุมื้อซุมื้อมันก็ลงพี่น้องเจ้า กินทุกวันทุกวันแล้วก็ลดลง น้ำหนักเราจะลงนะคะ จะว่าข่อยอ้วนบ่ขันจะว่า แล้วข่อยก็กินน้ำชา บ่ลองจะสิรู้ได้จั่งใดข่อยลองกินแล้วข่อยจั่งมาบอกตุเจ้า มันสิควบคุมน้ำตาลในเลือด ควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ให้เกิดเป็นเบาหวาน ไม่ให้เกิดเป็นความดัน เจ้าฮู้บ่พี่น้องแมว เจ้าฮู้จักบ่คะ เนี่ยวัน เห็นบ่ เด้งก็ง่ายเด้พี่น้อง เด้งก็ง่ายเด้พี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเฮากินแล้ว ลดหุ่นแล้วเรียบร้อยเฮาก็ไปเต้นรถแห่สงกรานต์แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ไปหาเต้นรถแห่สงกรานต์วันก็บอกว่าจะไปรถแห่สงกรานต์เหมือนกันนะคะ อันนี้ข่อยเลยค่ะ อายุ50กว่าปีเราได้หุ่นแบบนี้ก็โอเคนะคะ ไม่มีใครเชื่อว่าวันอายุ50กว่าปีนะคะ50กว่าปีนะคะ52 53ปีนะคะ52 53ปีได้หุ่นแซ่บเวอร์ก็โอเคนะคะนะคะนะคะ พี่น้องเอ้ย ภูมิใจในตัวเฮาเด้ค่ะข่อยภูมิใจ วันภูมิใจในตัววันเองเด้อพี่น้องข่อยภูมิใจในตัวข่อยเพราะว่าข่อยกินแล้วข่อยกินแล้วข่อยรู้สึกว่าดีข่อยก็มาบอกต่อขวดเจ้า ปกติเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดถ้าเราอ้วนอ่ะ มันก็สิเป็นป่องๆแม่นบ่เจ้าว่า อันนี้เสื้อยืดนะคะเมื่อวานก็ใส่สีแดงมื้อนี้ก็สีแดงนะคะ สีแดงเขาเรียกว่าสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ พี่น้องแมวนะ กินแล้วมันก็สุขภาพดีแต่เฮาเหงื่อออกแม่นบ่เหงื่อออกบางคนเขาบอกว่าไม่กินชาข้อยก็เป็นชาพะนะอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นเป็นโรคอันเอียงของเจ้าค่ะโรคผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะโรคเหน็บชาอันนี้คือน้ำชาใบชากินเข้าไปมือเจ้าหยิกมือเจ้างอมือเจ้า ขอดงอขอดงอหยิกหยิกงอมันก็ดีเพราะว่าเราดื่มน้ำร้อนนะคะเราดื่มน้ำร้อนเราไม่ได้ดื่มน้ำเย็นนะพี่น้องเฮากินน้ำร้อนเฮาก็ดีต่อสุขภาพของเฮาอยู่แล้วแม่นบ่เราดื่มน้ำร้อนนะคะอย่าดื่มน้ำเย็น เจ้ากินน้ำเย็นเจ้าก็เป็นโรคเหน็บชาอันนั้นคือเป็นโรคประจำโตเจ้าแล้วเจ้าว่าผมไม่กินผมก็เป็นโรคเหน็บชาว่าซั่น เออ ข่อยแฮ่งเป็นโรคไอ้กระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังทับเส้น เพราะว่าหยังว่าดีเป็นเส้นเขาเกลี้ยง ข่อยเลยหันมากินน้ำร้อนแต่กี้ข่อยกินแต่น้ำเย็นคันน้ำบ่เย็นข่อยก็บ่กินพี่น้อง อย่าลืมนะคะดื่มวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ผู้ใดสิมาอยากอ้วนข่อยก็บ่อยากอ้วนเด้พี่น้อง นี่ค่ะ ผลพันธุ์การดื่มน้ำชาของเรานะคะวันก็ดื่มทุกวันทุกวันทุกวัน กินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อมันก็ดีเองพี่น้องเห็นปะเห็นปะ อันผู้ใดพี่น้องแมวเอ้ยค่ะสิโทรมาก็โทรมาอีกเบอร์หนึ่งเด้อค่ะสิบอกเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะคะของวันนะคะอีกเบอร์หนึ่งของวันนะคะถ้าโทรมาตอนที่วันไลฟ์สดอย่าว่ากันนะคะFC ทุกคนวันไม่ได้รับสายค่ะเพราะว่า วันจะ ไลฟ์สดอยู่วันจะไม่รับสายนะคะพี่น้องเพราะว่ามันขาดช่วงขาดตอนพี่น้อง มันขาดช่วงขาดตอนนะคะ เห็นปะ เจ้าเบิ่งดูเสียข่อยเบิ่งดู เจ้าเบิ่งดูเอาอายุ50กว่าปีได้เท่านี้ก็เอาเป็นหยังเจ้า โทรมาอีกเบอร์นะคะ080นะคะ752 1431นะคะเบอร์วันอีกเบอร์นะคะอย่าลืมนะคะโทรมาหาวันอีกเบอร์หนึ่ง080 752 1431นะคะ เพราะว่าอีกเบอร์หนึ่งวันไลฟ์สดนะคะอีกเบอร์หนึ่งวันก็จะติดต่อกับพี่น้องนะคะ นี่เหรอผลพันธุ์การกินชา จะเห็นบ่คะ จะเห็นบ่ ดื่มทุกวัน ร่างกายของเรามันสิขับเหงื่อออกนะพี่น้องขับเหงื่อขับแบบว่าไขมันมันจะออกตามรูขุมขนเฮา นะพี่น้องนะมันจะออกตามรูขุมขนเฮาเด้อไขเหงื่อต่างๆไขมันต่างๆ แล้วก็ไอเนี่ยมันก็ขับถ่ายง่ายเด้อพี่น้องมันก็ขับถ่ายง่ายไอตัวเนี้ย คนธาตุหนักธาตุเบามันก็ขับถ่ายง่ายนะคะใบชาของวันนะคะดื่มมันเป็นชาเฉพาะทางนะคะบ่แม่นว่าโอ๊ยข่อยกินแล้วเอื้อยอันนมข่อยสิเหี่ยววะเอื้อยมันไม่ใช่นะคะเหี่ยวเหี่ยวน่ะไอเหี่ยวแต่เป็นลงเป็นบางหม่องนะพี่น้องลงตาไขมันส่วนเกินของเฮาล่ะค่ะนมมันก็ยังคือเก่าล่ะค่ะมันบ่ได้ไปเฮ็ดให้นมเจ้าเหี่ยวเด้เจ้าจ่อยลงเจ้าบ่ได้ร่างกายเจ้าบ่ได้จ่อยเด้มันลงแต่หน้าท้องนะคะมันจะดักจับไขมันแต่หน้าท้องนะคะตัวนี้นะคะ บางคนเขาว่า เอื้อย ว่าซั่นว่า อันข้อยกินชาแล้วข้อยสิจ่อยบ่ ข้อยสิเหี่ยวบ่ ว่าซั่นเขาว่า อันกินชาแล้วมันไม่ได้ว่ากินชาแล้ว อันเจ้าสินมเหี่ยว บ่แม่นเด้อ โอ้ย มันก็สิไปเหี่ยวจั่งใดเนาะ นมเนาะ ก็ยังว่าส่วนเกิน ส่วนเกิน หน้าท้องเจ้าแม่คะ เซลลูไลท์นะคะ อันข้อยก็เว้าไทยบ่ชัด กกลิ้นแข็ง อันดักจับเซลลูไลท์ส่วนเกินไขมันนะคะพี่น้อง มันสิเป็นไขมันเฮา มันบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดให้นมเฮาเหี่ยวเด้พี่น้อง ข้อยก็ย้านคือกัน ย้านนมเหี่ยว ขนาดข้อยบ่มีผัวข้อยก็ย้านนมเหี่ยวพี่น้อง ต้องเข้าใจเด้อพี่น้องแมวเด้อ อย่าลืมทักมาหาวันได้ที่ 0807521431 นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เฟซบุ๊กสิริทรัพย์พัฒนสารสมบัติ หรือช่องยูทูบของวันเจ๊วรรณน้ำตาลโตนด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้วันด้วยนะคะ เนี่ย เฮาสิมาบอกกันต่อๆ กันไป อันข้อยสิเว้าหนึ่งให้ มียายหนึ่ง ลาวเป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นเบาหวาน แกก็เริ่มเป็น เขาเรียกว่าขั้นเริ่มต้น ขั้นแรก ขั้นแรกเด้อ บ่ทันได้เป็นรุนแรง ขั้นแรก ลาวสิเป็นขั้นแรก ลาวสิบ่ทันรุนแรงพี่น้อง ลาวเป็นความดัน ลาวเป็นความดัน บาดนี้ลาวก็มักแต่กินแต่น้ำตาลเนาะ กินของหวานๆ กินของมันๆ แม่นบ่พี่น้อง บาดนี้ลาวเลยมาเห็นข้อย โดนๆ ลาวมาเห็นข้อยเทื่อหนึ่ง ข้อยเลยว่า อ่ะ ยาย เจ้าไปเฮ็ดอิหยังมา คือโพดคือโพ หมากโมหมากแตงแท้ คืออ้วนแท้ ข้อยว่า ลาวก็เลยบอกว่า เอ้า เจ้าคือจ่อยแท้ ยาย ว่าซั่น เกิดพร้อมกันกับข้อย ยายนั่น แต่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยแซ่เอ่ยนามของเขานะคะ ข้อยก็เลยบอกว่าข้อยกินนั่นชาตั๊ว ข้อยกินชาบ่ายวัน ห้วย เจ้าก็มาลองให้ข้อยกินเบิ่งแหน่ ว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยไปให้ลาวลองเบิ่ง 2 อาทิตย์ข้อยไปพ้อลาวใหม่ บาดนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้ย น้ำหนักลาวลด น้ำหนักลาวลงบักอย่างใหญ่เลย บาดนี้ลาวเว้าว่าหมอนัดลาวว่าลาวสิไปตรวจความดันแม่นบ่ ตรวจความดัน ตรวจไขมันแม่นบ่ ลาวก็ไปละบาดนี้ 2 อาทิตย์เนาะ ไปตรวจ เจ้าเชื่อบ่ เลือดปกติไม่มีอะไรเลย เลือดก็ปกติ ความดันก็ปกติ ปกติความดันลาวสิขึ้นแม่นบ่ แต่เรากินชาแล้วมันควบคุมน้ำตาลในเลือดแม่นบ่ ลาวคิดว่าลาวสิเป็นเบาหวาน แล้วลาวกินแล้วลาวเลยรู้สึกดีนะ ลาวก็เลยกินต่อๆ กันไปเลย ซุมื้อนี้ลาวก็กินชาข้อยคือเก่า กินน้ำชา ลาวว่าเฮาก็กินน้ำร้อนกินกาแฟอยู่แล้ว ลาวว่า เดี๋ยวนี้ลาวก็บ่กินกาแฟเลยเด้พี่น้อง ลาวสิบ่กินกาแฟเลย ลาวก็หันมากินชา 60 บาท เงิน 60 บาทของคุณน่ะ ช่วยคุณได้นะคะ ไขมันส่วนเกิน ไขมันเจ้าหลายๆ เจ้าไว้เฮ็ดหยังคะพี่น้อง ไขมันนั่นน่ะอย่าเอาไว้ เนี่ย ลาวก็กินนำข่อยเลย ลาวก็กินชานำข่อยซุมื้อนี่ เอา ลาวก็โทรมายายวรรณ ว่าซั่นว่า ชาเจ้าหมดไป เบื่อไป ชาบ่ทันมา มันเบิด สั่งมาแล้ว เขาบ่ทันเอามาส่ง ข่อยเลยว่าจั่งซี้ เจ้าอดก่อนเด้อยายเด้อ ข้อยว่า ลาวเลยว่า เออ ข้อยสิอดเอา ว่าซั่น ลาวว่า จั่งซั้นเจ้าก็กินน้ำร้อนแล้วเอาเกลือใส่ แล้วก็บีบบักนาวใส่ถ่าเด้อพี่น้อง ข้อยว่า เพราะว่าไขมันส่วนเกินของเรามันสะสมในร่างกายแม่นบ่ กินโน่นกินนี่ บางคนจ่อยๆ ก็มีไขมันเด้พี่น้อง บ่แม่นแต่สิว่าคนอ้วนมีไขมันเด้ คนจ่อยก็มีไขมันคือกัน จ่อยๆ นี่ว่ามีไขมันพี่น้อง ข้อยเห็นแล้ว เขาตรวจมาแล้วเป็นไขมัน เป็นความดัน เป็นอันโน่นอันนี้พุ้นเด้ เอาไปเอามาลาวเลยหันมากินอันนี้ตลอดเลย ตอนนี้ลาวก็สั่ง ใครสนใจความสวยความงามก็ทักมาหาข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มีอะไรเราแบ่งปันกันนะคะ ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ใครอยากหน้าอกใหญ่ หน้าอกหย่อนคล้อย ที่อยากจะนวดหน้าอกก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ โทรมา 0807521431 นะคะ เบอร์ของวันนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยเรานวดหน้าอก เพราะว่าเราคลึงหน้าอกให้ตบให้เด้งตบให้ตึงนะคะ ไม่อยากให้หน้าอกมันหย่อน แม่นบ่พี่น้อง บ่ต้องไปศัลยกรรมเด้อค่ะเด้อ ของแปลกปลอมออกมาในใส่ร่างกายของเฮา มันจั่งใดล่ะฮึ คือเฮาบีบหมากโป่ง มันสิแตกแปะ แม่นบ่ อย่าไปบีบ อย่าไปเอาอะไรที่แล้วแต่ที่มันไอ้นั่นเข้ามานะคะ เนี่ยวันก็นวด นวดหน้าอกนะคะ พี่น้อง วันก็นวด นวดทุกวันทุกวัน ตบให้เด้ง ตบให้ตึง ใช้เวลาว่างสัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ พี่น้อง อยู่ในห้องน้ำ คันย้านนมเหี่ยว คันย้านสุขภาพบ่ดี เฮาก็นวด นวดหน้าอก เราตบให้เด้ง ตบให้ตึง แล้วก็ช้อน เอามือช้อน แล้วก็นวดนะคะ นวดแล้วก็คลึง คลึง คลึงนะคะ นวดหน้าอก คลึง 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 คลึงนะคะ แล้วก็ช้อน ช้อนแล้วก็ตบอย่างเงี้ยค่ะ ตบให้เด้ง ตบให้ตึง สัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือออกมันจะใหญ่นะคะ หน้าอกจะใหญ่นะคะ เราก็นวดอย่างนี้ก่อนนะคะ เราคลึงก่อนนะคะ คลึงให้ทั่วๆ ตามหน้าอกของเรานะคะ เราก็ช้อนอย่างนี้นะคะ ช้อนแล้วเราก็ตบอย่างเงี้ยนะคะ ตบอย่างเงี้ย เนี่ย ตบอย่างเงี้ย ตบอย่างเงี้ย สัก 5 นาที 10 นาทีเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังกับมันดอก สัก 5 นาที 10 นาทีก็โอเคแล้ว นั่นล่ะ มันก็จาบแล้ว นมเจ้าสิสวดโจโก้เก้ๆ พุ้นล่ะ เจ้าเห็นบ่ข่อยอายุ 50 กว่า เจ้าว่าข่อยหย่อนบ่ มีหม่องหย่อนเด้พี่น้อง เจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ มีที่หย่อนไหมคะ พี่น้องเอ๋ย อันนี้ 50 กว่าปีนะคะ นี่ 50 กว่าปีมีที่หย่อนไหม ไม่ ข่อยก็บ่หย่อนเด้ มีหย่อนอยู่บ่เจ้า 50 กว่าปี บ่ได้หย่อนเด้ เห็นบ่ เนี่ย ถ้าเราอ้วนอ่ะ เราก็ซับในไม่ได้หรอกค่ะ เห็นบ่ เจ้าเบิ่งดู ข่อยกินชา เจ้าเบิ่งดู เจ้าเบิ่งว่ามันสิลงส่ำใด แต่นมบ่ลงเด้อพี่น้อง นมหน้าอกไม่ลงเด้อ นมข่อยก็บ่ลงเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแมว หน้าอกไม่ลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นชาเฉพาะทางนะคะ มันลดเฉพาะทางเนี่ย ข้อยสิชงไว้ เนี่ยวันจะชงใส่กระติกน้ำร้อนไว้นะคะ ชง เพราะว่าเฮาสิกินฮ้อนๆ พี่น้อง เฮาสิกินฮ้อนๆ แม่นบ่ เราจะดื่มร้อนๆ นะคะ ใบชาของเรา เฮาก็ชงใส่กระติกไว้ ชงใส่กระติกไว้แล้วเฮาก็มากิน เพราะว่าเฮากรองเอา เพราะว่าใบมันสิลอยๆ แม่นบ่ ใบชา เวลาเฮาชงใส่ไอ้แก้วน้ำไว้ ใบชามันก็สิลอยขึ้นนะ พี่น้องจะเบิ่งดู จะเบิ่ง บางคนเขาว่า โอ้ย บ่น่าเชื่อดอกว่าอายุ 50 กว่าปี เอ้ย คือคน 40 กว่าปีเว้ย ข้อย 50 กว่าแล้วพี่น้อง ข้อยจักหน่อยข้อยก็ได้เงินผู้เฒ่า แต่กี้ข้อย 100 กว่าโลเด้ ข้อยอ้วนแต่กี้น่ะ ข้อยกินหลาย กินคักกินแน่ กินเว้ย ย้านแต่เขาบ่ว่ากิน กินหลายขนาดได้ข้อยเบิ่งดู ถ้าเราใส่เสื้อแบบนี้มันก็ต้องอ้วนใช่ไหม มันก็ต้องดูแบบว่าไอ้เนี่ย แต่สีแดงด้วย ไม่ใช่อำพรางเด้ ถ้าใส่สีดำเขาจะเอิ้นอำพราง อำพรางความชั่วร้าย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะ อยากได้ผิวพรรณก็ทักมาหาวันได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผิวพรรณเฮาก็ดีนะคะเด้อ ได้หุ่นได้สัดส่วนนะคะเด้อ ทักมา มันเป็นใบชานำเข้านะคะ มันเนี่ยดักจับเซลลูไลท์ จะเบิ่งเด้อ เอา ข้อยกินข้าวบักอย่างอิ่ม กินปลาหมึกเมื่อคืนสัก 10 โลพุ้นล่ะปลาหมึก แต่อันนี้บ่ลงพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่ลงเด้อ อันสั้นบ่คะ ผู้ใดบ่มีนมมาเอาเด้อ โอ้ เรามักแตงโม โอ้ เรามักส้มโอ ว่าซั่น <laughs> โอ้ เรามักส้มโอ โอ้ บักพร้าวน้ำหอม ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สวดโจโก้อยู่ อ่อนซ้อนเจ้าของอยู่ดินะ เห็นไหม นี่คือดักจับไขมันส่วนเกิน จะเบิ่งดู ส่งไปรวมพุ่นน่ะ ย่างไปสิได้ผัวฝรั่งบ่ อยากได้ผัวฝรั่งอยู่เด้ วันอยู่ที่ลาดพร้าวนะคะ อยู่ลาดพร้าววังหินนะคะ ซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะคะ แล้วไม่แน่อาจจะไปหาดใหญ่สงขลา อาจจะได้ผัวทางใต้ ยังบ่เข็ดเด้พี่น้อง คนใต้ก็มีนะคะ คนดีก็มี คนชั่วก็มี เหมือนคนอีสานปะปนกันเด้อพี่น้องเอ๋ย เรารักกันไว้เถิดนะคะ อย่าทำร้ายซึ่งกันและกัน เวลาคุณตกทุกข์ได้ยาก คนนั้นเขาก็อาจจะช่วยคุณได้นะคะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เขาสิว่าข้อยถือน้ำหยังเนี่ย อ้าย น้ำชา กินน้ำชาเด้อพี่น้อง ดูดบ่คะ ดูดไหมคะ อยากจะดูดชาก็ทักมานะคะ ที่ 0807521431 นะคะ หรือว่าเข้าไปดูวันที่ช่องยูทูบเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้วันด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน